เสียงหัวใจที่ยังเต้น ทั้งที่โลกนี้ มันไม่มีเธออยู่จริง ถ้าเธอยังได้ยิน ช่วยรู้ว่ากูยังตามหา
กูตามหาคนรักเก่าที่หายไปจากโลกนี้เหลือแค่ชื่อเธอที่ยังวนอยู่ในความฝันกูทุกที เวลามันผ่านไปแต่ใจยังจมอยู่ที่เดิม ถ้าเธอยังมีตัวตนช่วยกลับมามองกูที กูตามหาคนรักเก่าที่หายไปจากโลกนี้เหมือนโดนลบออกจากชีวิตแต่ไม่เคยลบจากใจ ถึงโลกจะหมุนไปไกลแค่ไหนกูก็ยังยืนอยู่ตรงที่เดิม รอเธอกลับมา คืนที่เธอหายไปฟ้ามันมืดตัวทุกวัน โทรศัพท์ที่ไม่ดัง หัวใจที่พัง ไม่มีคำลา ไม่มีแม้แต่สัญญา เหลือแค่ความเงียบนานที่ดังยิ่งกว่าน้ำตา กูเดินอ่านที่เดิม ร้านเก่าถนนเก่า ทุกที่มีเงาเธอแต่ไม่มีตัวตนเรา คนบอกให้ลืมแต่กูไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เพราะทุกความทรงจำมันฝังลึกลงไปในใจ หรือเธอแค่เบื่อโลกนี้ หรือโลกนี้มันใจร้ายเกินไปกับเธอ กูโทษตัวเองทุกคืนว่ากูพลาดอะไรไปถึงต้องเสียเธอไปจากชีวิต กูตามหาคนรักเก่าที่หายไปจากโลกนี้ เหลือแค่ชื่อเธอที่ยังวนอยู่ในความฝันกูทุกที เวลามันผ่านไปแต่ใจยังจมอยู่ที่เดิม ถ้าเธอยังมีตัวตนช่วยกลับมามองกูที กูถามคนที่เมืองว่าแกเห็นเธอไหม แต่ทุกคำตอบที่ได้คือคำว่าไม่รู้จักใคร เหมือนเธอไม่เคยมีอยู่จริง แต่รอยแผลในใจมันย้ำว่ากูไม่ได้คิดไปเอง รูปถ่ายเก่าๆในรูในคลิป แต่กูไม่เลือกจะหายไปจากโลกนี้ทั้งดวง กูไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ไม่ใช่แค่เลือกจะหายไปจากกู จากนี้ความเจ็บปวด กูขอโทษที่กูเคยทำให้เธอร้องไห้ ถ้ายังมีโอกาสให้กูแก้ตัว กูยอมแลกทุกอย่างจนกว่าได้เจอเธออีกครั้ง ถ้าเธอยังหายใจอยู่ที่ไหนสักแห่ง ขอให้รู้ว่ามีคนหนึ่งยังรักเธอไม่เปลี่ยน แม้โลกจะบอกให้กูเดินต่อไป แต่ใจของกูมันยังหยุดอยู่ที่เธอ ให้กลัวความจริงแม้มันจะเจ็บ ขอแค่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่จริง ไม่ต้องกลับมาก็ได้ แค่ขอให้รู้ว่าคนอย่างกูไม่เคยลืมเธอเลยสักวินาที บางทีความรักไม่ได้จบเพราะเลิก แต่มันจบเพราะคนยังไว้ที่จะบอกยังพูดกับเธอในความเงียบ เหมือนเธอยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่เคยไปไหน กูตามหาคนรักเก่าที่หายไปจากโลกนี้ แม้จะไม่มีคนรอ กูก็ยังไม่หยุดตามหา ถ้าวันหนึ่งเสียงนี้ไปถึงเธอได้ ช่วยรู้ไว้ว่ากูยังรออยู่ตรงนี้ กูตามหาคนรักเก่าที่หายไปจากโลกนี้ ถึงเวลาจะฆ่าความรู้สึกแต่กูทำไม่ได้ ถ้าโลกนี้มันโหดร้ายกับเธอเกินไป กลับมาเถอะ กูยังเป็นบ้านให้เธอเสมอ ถ้าเธอไม่ได้หายไป ไหน แค่หลงทางอยู่ในโลกใบนี้ จำไว้นะ ยังมีคนหนึ่งตามหาเธอไม่เคยหยุด